ฟังเสียงดูสิคะ กรอบมากเลยค่ะ Churros นะคะ หรือที่เรียกว่าปาท่องโก๋สเปนนะคะ เดี๋ยววันนี้อามีนะจะมาทำให้ดูนะคะว่า Churros ทำยังไง ได้สูตรมาจากคุณ Camilla Hamid นะคะ จาก TikTok นะคะ เดี๋ยวอามีนะจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ ต้มน้ำให้เดือด สามร้อย มิลลิลิตรนะคะ เนยสด สอง ช้อนโต๊ะ ในนี้จะเห็นว่าอามีนะใส่ สี่ ช้อนนะคะ เพราะว่าเราทำสองสูตรนะคะตามด้วยน้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ อันนี้สำหรับ หนึ่ง สูตรนะคะ ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ สองจุดห้า เดซิลิตรค่ะ แล้วก็คนๆกันนะคะ ให้แป้งเนี่ยเข้ากันดี เห็นว่าแป้งจะเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมใส่ไข่ค่ะ เริ่มจากไข่ทีละฟองนะคะ ในสูตรใส่ไข่ สอง ฟองค่ะ อามีนะจะค่อยๆตีนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่กระเด็นเนาะ ใส่ทีละฟองนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันดีค่ะ ตามที่บอกนะคะ อามีนะใส่สี่ฟอง เพราะว่าทำสองสูตรค่ะ หลังจากที่เราตีได้ที่นะคะ เราก็จะมาใส่ในถุงบีบกันค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายนะคะ อามีนะจะโชว์ให้ดูว่าหัวบีบตัวไหนที่อามีนะใช้นะคะ อันนี้ใช้เป็นถุงพลาสติกนะคะ ใช้แล้วทิ้งได้เลยก็จะสะดวกมากค่ะ ในช่วงที่เราเตรียมนะคะ ที่จะบีบเนี่ย เราก็จะเตรียมน้ำตาลและผงอบเชยป่นนะคะ ในขณะที่น้ำมันเราตั้งรอให้ร้อนนะคะ เราจะมาคนน้ำตาลเอาไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำมันสำหรับทอดค่ะ อยู่ที่อุณหภูมินะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ในการทอด Churros นะคะ แต่ส่วนของอามีนะเนี่ยก็จะไม่ได้วัดอุณหภูมินะคะ แต่จะ ตั้งไฟไว้ที่ประมาณร้อนปานกลางนะคะ ค่อยๆบีบตาม ความยาวที่เราต้องการได้เลยนะคะ จะสั้นจะยาวแล้วแต่ที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็หมั่นกลับด้วยนะคะ พอ Churros เริ่ม เอ่อ อยู่ตัวดีก็กลับแล้วก็ หมั่น คนน้ำมันนะคะ เพื่อที่ Churros เนี่ยจะได้สุกสีเหลือง ทั่วๆกันนะคะ Churros ของเราก็เริ่มเหลืองสวยแล้วนะคะ แล้วก็กรอบด้วยค่ะ ดูนะคะ เราก็ ค่อยๆนะคะ ดูว่าเราต้องการเหลืองประมาณไหน สุกทั่วกัน แล้วก็เอาช้อนขึ้นมาอยู่ที่ตะแกรงได้เลยค่ะ สำหรับกระทะที่สองหรือกระทะต่อๆไปนะคะ ถ้าเราคิดว่าน้ำมันเนี่ยมันร้อนเกินไปเนี่ย อามินะก็จะใช้วิธีที่ปิดเตาแก๊สสักครู่หนึ่งนะคะ ปิดเอาไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยบีบ Churros ลงไปนะคะ แล้วจากนั้นก็เปิดกลับคืนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อที่ Churros ของเราในกระทะสองมันจะไม่ไหม้นะคะ ขณะที่ Churros เตาที่สองกำลังทอดนะคะ เราก็จะมาเอาน้ำตาลนะคะ ใส่ใน Churros ที่เราทอดสุกแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลกับ cinnamon นะคะ หรือถ้าเราไม่ต้องการใส่น้ำตาลเนี่ย เรา ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ แล้วเราก็มาไว้กินกับนูเทลล่าก็ได้นะคะ หรือถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาล แล้วเราก็จิ้มนูเทลล่าอีกทีนึงก็ได้ค่ะ เด็กๆก็จะชอบนะคะ Churros จิ้มนูเทลล่า หรือว่าจิ้มช็อกโกแลตซอสค่ะ ต้องขอบคุณสูตรดีๆจากคุณ CamillaHamid นะคะ ไปติดตามกันได้ใน TikTok เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือช้อนเดซิลิตรและหัวบีบที่อามินะใช้ค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ